ถ้าฉันไม่อยากแก้ฉันฉันไม่อยากให้ทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ฉันต้องไปกาอะไรคือคำถามของเขาก็คือท่านเห็นด้วยหรือไม่ที่จะมีการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ทั้งฉบับโดยไม่แตะหมวดหนึ่งความมั่นคงและหมวดสองสถาบันพระมหากษัตริย์เอาเป็นว่าง่ายๆเลยนะคะ ถ้า เพื่อนๆสองร้อยห้าสิบคน ที่ดูอยู่ในไลฟ์นี้ อยากให้เขียนรัฐธรรมนูญใหม่ ท่านก็กาว่ารับ แต่ถ้าไม่เอาฉันรู้สึกว่าฉันชอบรัฐธรรมนูญฉบับนี้เธอจะทำไมอ่ะมันเป็นฉบับปราบโกงนักการเมืองไม่ต้องเอาประชาชนมาอ้างฉันไม่รับท่านก็กาช่องไม่รับ ส่วนอีกช่องหนึ่งก็คืองดออกเสียงนั่นแหละแต่เอาจริงๆท่านยังงดออกเสียงค่ะใช้เสียงของท่านให้เป็นประโยชน์ส่วนไอ้ติ่งคำถามที่บอกว่าโดยไม่แตะหมวดหนึ่งหมวดสองคือบางทีเนี่ยคนเขาเข้าใจสับสนคือ ฉันไม่อยากจะแก้รัฐธรรมนูญฉันไม่อยากให้แตะหมวดหนึ่งหมวดสองแล้วคุณมาถามว่าเห็นด้วยหรือไม่ที่จะจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่โดยไม่แตะหมวดหนึ่งหมวดสองถ้าฉันบอกว่าอ่ะถ้าเกิดว่าฉันไม่อยากให้แตะหมวดหนึ่งหมวดสองงั้นฉัน ยังไงอ่ะถ้าฉันกาว่าโอเคฉันไม่เห็นด้วย ฉันไม่เห็นฉันกาช่องไม่เห็นด้วยแปลว่าฉันอยากให้แตะหมวดหนึ่งหมวดสองหรอคือกลายเป็นว่าก็มีแบบมีการเอาไปพูดแบบนี้อีกซึ่งในความเป็นจริงคือท่านไม่ต้องไปดูติ่ง ตอนหลังค่ะท่านดูแค่ว่ารับหรือไม่รับ อยากให้แก้ไหมถ้าอยากให้แก้ก็รับถ้าไม่อยากให้แก้ก็ไม่รับส่วนไอ้ติ่งที่เขาเขียนเอาไว้ว่าโดยไม่แตะหมวดหนึ่งหมวดสองคือเป็นการล็อกนักการเมืองบางคน ปัจจุบันมันมีนักการเมืองบางคนที่ ที่มีแนวคิดเป็นปฏิปักษ์ต่อการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขรัฐบาลเขาก็เลย กันเหนียวเอาไว้ว่าถ้าคุณจะทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ คุณจะต้องไม่แตะหมวดหนึ่งและหมวดสองนะเพราะถ้าเขาเขียนแค่ว่าคุณเห็นด้วยหรือไม่ที่จะจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ถ้าเขียนแค่นี้ค่ะ แล้วสุดท้ายคนส่วนใหญ่เห็นว่า เอออยากให้ทำฉบับใหม่ โดยที่ไม่ล็อกเอาไว้ในอนาคตอาจจะอ้างได้ว่าก็ตอนที่ประชาชนเขาไปลงมติอ่ะ ที่ประชาชนเขาไปลงประชามติอ่ะ เขากล่าวว่าเขาเห็นด้วยที่จะให้ทำ รัฐธรรมนูญฉบับใหม่คำว่าฉบับใหม่ก็แปลว่าต้องแก้ได้ทุกมาตราสิทั้งๆที่ในความเป็นจริงอ่ะมาตราหนึ่งกับมาตราสองคุณจะไปแก้ทำไมหมวดความมั่นคงหมวดสถาบันพระมหากษัตริย์ นักการเมืองบางส่วนก็บิดไปอีกว่ารัฐธรรมนูญ กฎหมายไม่ใช่แฟกต์จากพระเจ้าทำไมจะแก้ไม่ได้ มันต้องดูเจตนาไงคะว่า เจตนาของคุณคืออะไรใช่กฎหมายไม่ใช่แฟกต์จากพระเจ้ามาตราหนึ่งหนึ่งสองทำไมจะแก้ไม่ได้มาตราหนึ่งหนึ่งสอง มันก็เป็นหนึ่งในกฎหมายเป็นหนึ่งในมาตราของรัฐธรรมนูญทำไมจะแก้ไม่ได้ มันไม่ใช่แฟกต์จากพระเจ้าอย่างที่เราเคยบอกไงคะว่า กฎหมายแก้ได้แต่การแก้กฎหมายนั้นจะต้องไม่ขัดกับรัฐธรรมนูญตัวแม่ ซึ่งรัฐธรรมนูญตัวแม่ก็คือเขาก็เขียนเอาไว้ชัดเจนว่าองค์พระมหากษัตริย์อยู่ในสถานะที่เคารพสักการะผู้ใดจะล่วงละเมิดมิได้ ประเทศไทยเป็นราชอาณาจักรหนึ่งเดียวจะแบ่งแยกมิได้ ถ้าคุณจะแก้มหนึ่งหนึ่งสองมันก็จะไปขัดกับรัฐธรรมนูญนะคะมีคนบอกว่าสะดุดนะคะมีคนบอกโอ้ทริกกี้มากเลยใช่เพราะฉะนั้นคือแบบเราต้องรู้เท่าทันนักการเมืองนะคะ ปัญหาไม่ได้เกิดจากกฎหมายมันเกิดจากความเลวของนักการเมืองนะคะคุณ รัฐธรรมนูญไม่ได้ทำให้ประชาชนในประเทศเดือดร้อนแต่ข้าวของแพงนี่แหละประชาชนเดือดร้อน เรื่องนี้มีมติเข้าสภาบางพรรคที่เขาไม่ได้ประโยชน์อาจจะขัดขวางมั้งคะตอนนี้มีส้มมาหลอกว่าเป็นเหลืองมาบอกให้ไปกางดออกเสียงคือหมิวบอกเลยว่าคือไม่รู้นะคือมันมันแล้วแต่เพื่อนๆเนาะว่าว่าจะยังไงแต่ถ้าเป็นหมิวอะถ้าหมิวแนะนำคนที่หมิวรักแล้วก็คนใกล้ตัวหมิวอะคือหนึ่งคือหมิวอยากให้ออกไปใช้สิทธิ์และไม่อยากให้กางดออกเสียง อยากให้ท่านได้ใช้สิทธิ์ของท่าน อย่าง อย่างครบถ้วน คือไหนๆท่านออกไปแล้วอะค่ะ ท่านต้องมีในใจไงว่าเว้นแต่ว่าท่านอาจจะไม่ได้สนใจการเมืองอ่ะกูไม่ได้ตามเลยตั้งแต่ต้นไม่รู้ว่างดออกเสียงแล้วกันอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเกิดว่าเป็นคนที่เข้ามาดูอยู่ในไลฟ์นี้สองร้อยกว่าคนหมิวเชื่อว่าทุกคนคือคนที่เป็นคอการเมืองอย่างน้อยเราแบบ มีแบบมีความชอบที่ตรงกันคือเราเป็นคนที่แบบติดตามข่าวสารบ้านเมืองนั่นแปลว่าท่านรู้อยู่แล้วถูกไหมคะว่าเจตนารมณ์ในการแก้รัฐธรรมนูญครั้งนี้เนี่ยมันมันคืออะไรแล้วท่านอยากให้แก้ไหมล่ะ เพราะฉะนั้นท่านออกไปใช้สิทธิ์นะคะแล้วถ้าท่านอยากให้แก้ท่านอยากให้ทำใหม่ท่านก็ กาว่ารับไปเลยและแต่ถ้าเกิดท่านมองว่าท่านชอบรัฐธรรมนูญฉบับนี้อยู่แล้วเนี่ย ท่านก็ กาไม่รับไม่เห็นด้วยที่ต้องมีการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่เท่านั้นเอง อย่าไปเชื่อนักการเมืองที่บอกว่าให้ให้งดออกเสียงไปนะคะใช้สิทธิ์ของท่านและอย่าคิดว่าฉันไม่ไปหรอกเออเพราะถ้าเกิดเราไม่ไปแล้วผลมันออกมาเป็น ในสิ่งที่เราไม่คิดหรือเราไม่คาดคิดเราอาจจะมาเสียใจทีหลังว่า รู้แบบนี้ฉันออกไปใช้สิทธิ์ดีกว่านะคะก็เลยอยากจะเชิญชวนให้ทุกคนเนี่ยได้ร่วมออกไปใช้สิทธิ์นะคะสิทธิ์ตรงนี้ผมกลัวสื่อสารผิดพลาด คุณยุ้ยบอกว่าถ้าจะกางดออกเสียงกาไม่แก้ดีกว่านะเพื่อนๆเพราะฉะนั้นหมิวเชื่อว่าโอเคสองร้อยกว่าคนในช่องนี้เนี่ยเอ่อท่านเองก็พอเข้าใจในแบบแก่นของเรื่องแล้วเนี่ยท่านก็จะสามารถไปบอกต่อคนใกล้ตัวคนที่ท่านรักได้นะคะค่อยๆช่วยกันทีละนิดทีละนิดหมิวไม่ได้ได้ประโยชน์อะไรจากเรื่องนี้หมิวไม่ใช่นักการเมือง แต่หมิวอยากให้ทุกคนแบบเข้าใจนะคะแก่นสารของเรื่องและประเด็นของเรื่องนะคะก็เลยแบบ ทำหน้าที่เป็นแบบโฆษกรัฐบาลให้หน่อย <laughs> คือผู้มีส่วนเกี่ยวข้องคือแบบคือเอาจริงๆอะหมิวไม่รู้ว่าทุกคนเป็นเหมือนหมิวไหมอะ เวลาที่แบบฟังแถลงข่าวฟังแถลงประชุมครม.ฟังแถลงอะไรที่เกี่ยวข้องกับนักการเมืองเราจะรู้สึกว่าแบบ ท่านพูดภาษาชาวบ้านหน่อยไม่ได้หรอ คือแบบ ไม่ได้ประโยชน์แต่มีผลกระทบกับทุกคนใช่คือหมายถึงว่าคือหมายถึงหมิวบอกว่าหมิวไม่ได้ได้ประโยชน์อะไรจากเรื่องหมิวไม่ได้แบบหมิวไม่ได้อะไรหมิวไม่ได้ถูกจ้างมานึกออกไหมแต่หมิวอยากส่งต่อข้อมูลข่าวสารดีๆให้เพื่อนๆได้รู้แล้วก็รู้สึกว่าคือรัฐบาลน่ะคุณ คุณช่วยแบบ สื่อสารหรือว่าทำคอนเทนต์ให้มันโดนใจโซเชียลหน่อยได้ไหมอ่ะคือเรารู้สึกว่าที่ผ่านมามันมันก็มีหลายอย่างที่รัฐบาลทำดีอะนะคะคือหมิวไม่รู้ในนี้จะมีแบบรัฐบาลอยู่ด้วยหรือเปล่าแอบเข้ามาส่องหรือดูแล้วไม่ได้แสดงตัวหรือเปล่าแต่หมิวรู้สึกว่า คือโลกนี้มันเป็นยุคของโซเชียลอะค่ะถ้าเกิดว่าท่านจะสู้กับแบบกับการเมืองรูปแบบใหม่ในทุกวันนี้คือท่านต้องท่านต้องทำโซเชียลให้มันอ่านง่ายเข้าใจง่ายคือคนส่วนใหญ่อะเราใช้ชีวิตอยู่กับมือถือถูกต้องไหมคะเราใช้ชีวิตอยู่กับแบบกับโซเชียลอะเราดูแบบเราดูข่าวในในมือถืออะมากกว่าการเปิดทีวีด้วยซ้ำอะเพราะฉะนั้นคือการใช้โซเชียลเป็นสิ่งสำคัญมากๆรัฐบาลก็อาจจะต้องหมิวคือหมิวไม่ได้เก่งที่จะแนะนำเนาะแต่หมายถึงว่าหมิวก็ไม่รู้ว่าต้องทำยังไงแต่ว่าคือหมิวเชื่อว่านักการเมืองเป็นคนที่มีความสามารถอยู่แล้วแหละ อันนี้ใช้ความรู้สึกของเราเช่นเราชอบเสพอะไรที่แบบมันอ่านง่ายๆอ่ะมันอ่านแล้วมันมันเข้าใจง่ายๆเป็นภาษาชาวบ้านนะคะเพราะฉะนั้นหมิวรู้สึกว่าอยากให้นักการเมือง ลด การพูดภาษาการเมืองลงนิดนึงคือหมิวรู้ว่าโอเคมันอาจจะเป็นแพทเทิร์นของนักการเมืองอะแต่มันนี่มันโลกยุคใหม่แล้วอะเรามีตั้งหลายช่องทางที่เราจะแบบมาเมาท์มอยภาษาชาวบ้านกันให้คนได้เข้าใจอะนึกออกใช่ไหมคะหมิวก็เลยรู้สึกว่าแบบ เฮ้ย คนเขาสนใจการเมืองนะเว้ย ไม่รู้ มีรัฐบาลแอบบางทีในไลฟ์หมิวอาจจะมีแบบโฆษกรัฐบาลเข้ามานะคะคือคนเขาสนใจการเมืองนะเว้ยแต่ว่าคนเขารู้สึกว่าเขาเข้าไม่ถึงนักการเมืองเว้ยเขารู้สึกว่านักการเมืองอ่ะพูดแบบพูดอะไรไม่ใช่ภาษาชาวบ้านอ่ะนึกออกปะคือไม่ต้องชาวบ้านแบบร้านตลาดแต่หมายถึงว่าพูดในภาษาที่แบบเข้าใจง่ายๆอ่ะย่อยให้เขาหน่อยดิ <laughs> คือหมายถึงย่อยให้หมิวหน่อยดิบางทีบางข่าวหมิวก็แบบ อะไรอ่ะ แล้วแบบกราฟิกโบราณมาก คือดูไม่รู้เรื่องเลยตัวอักษรก็เล็กไม่สนใจแบบพี่ป้าน้าอาผู้สูงวัยหรือแบบเราอ่ะไม่ได้อายุเยอะแต่เราสายตาสั้นเราก็แบบกราฟิกอะไรอ่ะคือเราหมิวอาจจะแบบอย่างหมิวเป็นคนรุ่นอายุสามสิบต้นๆอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเราก็เสพโซเชียลเยอะใช่ไหมคะแล้วเราก็รู้สึกว่า ทำไมวะทำไมไม่ทำเรื่องดีๆให้ชาวบ้านเขาได้รู้และเข้าใจง่ายๆวะ แล้วจะไปสู้อะไรเขาได้อะในความรู้สึกเราอะเนาะเรารู้สึกว่าแบบคือฟอนต์อะเห็นฟอนต์ก็ไม่อยากอ่านแล้วอะ คือนึกออกใช่ปะเพื่อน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 เข้าใจไหมอย่างเช่นเหมือนเราหยิบโบชัวมาแผ่นหนึ่งอะแผ่นนี้แม่งทำมาโคตรน่าสนใจเลยแต่คอนเทนต์อาจจะไม่มีอะไรก็ได้นะคือแบบ คือหมิวรู้ว่า content is the king นะแต่ว่าการนำเสนอก็สำคัญนะอันเนี้ยเนื้อหาอาจจะแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เขาเรียกว่าประเด็นแห่งสาระอาจจะมีนิดเดียวแต่แม่งทำแบบทำ present โคตรน่าสนใจเลยในขณะที่อีกคนอ่ะเฮ้ยมันเป็นประเด็นที่เป็นประโยชน์สาธารณะมากเลยแต่แบบตัวอักษรเยอะมากเลยอ่ะคนเขาก็ไม่อ่านแม้แล้วมันจะได้ประโยชน์อะไรอ่ะถูกไหมคะเพราะฉะนั้นหมิวก็รู้สึกว่าแบบ นะคะถ้าหมิวไม่รู้ว่าแอบดูอยู่หรือเปล่า <laughs> ถ้าดูก็รับฟังข้อมูลข่าวสารจากเด็กน้อยคนนี้ไปแบบไปปรับปรุงก็คงจะดีเนาะ <laughs> เออ <laughs> ทุกคน save อุบลรัตน์ด้วยนะ คือเรารู้สึกว่าเออเราพูดได้ใช่ปะ พูดได้ใช่ไหมพี่จี้ คือถ้าเรื่องไหนที่มันดีมันก็ต้องชมอะแต่ถ้าเรื่องไหนมันไม่ดีมันก็ติได้อะ คือถ้าคุณอยากให้คนแบบ คนรุ่นใหม่สนใจการเมืองหรือว่าไม่ต้องคนรุ่นใหม่หรอกคนที่เขาสนใจการเมืองอะมันมีตั้งเยอะแต่ว่าที่ผ่านมาคือแบบเขารู้สึกว่า แม่งนักการเมืองแม่งไม่จริงใจอะ เออ คุณรวยหมื่นล้านบอกว่าได้ค่ะเราแนะนำและเราติชมเนาะอันนี้คือแบบติเพราะรักนะ คือไม่ว่าใครจะเข้ามาบริหารประเทศอะเราก็เปิดใจรับเนาะทำดีเราก็ชื่นชมแต่ถ้าทำไม่ดีก็แบบขอสักหนึ่งแมตช์เถอะ ขอสักหนึ่งแมตช์เถอะ เนาะเราก็รู้สึกว่าแสดงว่าหลายๆคนก็แบบก็คิดตรงกันนะคะว่าแบบเออเออคืออย่างที่บอกแหละว่า ยุคเนี้ย มันเป็นยุคโซเชียลนะคะเราก็ต้องแบบเราต้องปรับตัวตามตามโซเชียลให้ทันน่ะ และโอเคเราก็ต้องรู้เท่าทันโซเชียลด้วยและเราก็ต้องรู้เท่าทันการเมืองด้วยคืออยากให้กำลังใจนักการเมืองคือมันไม่ใช่ว่านักการเมืองทุกคนเป็นนักการเมืองที่ไม่ดีนะทุกคนนักการเมืองน้ำดียังมีอีกเยอะมิวเชื่อว่ามีนักการเมืองน้ำดีแต่ว่า คือ ประเด็นที่คนสนใจอ่ะมันมักจะเป็นประเด็นหวือหวาถูกไหมคะอย่างการประชุมคอรอมอทุกสัปดาห์อย่างเงี้ยมีการแถลงนโยบายที่เป็นประโยชน์กับประชาชน แต่พอมันไม่หวือหวาหรือมันเป็นเรื่องไกลตัวเรามากๆเนี่ยมันก็จะเป็นเรื่องที่เราแบบก็ไม่ได้คลิกไปดูไม่ได้สนใจต่างจากดราม่านักการเมืองต่างจากเรื่องอื้อฉาวที่ทำให้คนหันมามองได้ง่ายปั่นกระแสได้ง่ายจุดประเด็นได้ง่ายเพราะฉะนั้นก็ ก็อยากจะส่งกำลังใจให้นักการเมืองที่เป็นนักการเมืองน้ำดีทุกท่านนะคะแล้วก็อยากจะแบบ ให้คำแนะนำเรื่องของการ present การนำเสนอไม่ว่าท่านจะเก่งยังไงไม่ว่าท่านจะดียังไงแต่ถ้าเกิดว่าท่าน present ไม่เป็นท่านนำเสนอไม่เป็นท่านขายของไม่เป็นน่ะ ขายของคือขาย content ของท่านน่ะท่านมีสินค้าที่ดีมากๆอยู่ในมือแต่ท่านขายไม่เป็นน่ะ คนเขาก็ไม่ซื้อ คนเขาอาจจะไปซื้ออาหารขยะที่มันทำการตลาดเลิศเลอ perfect ก็ได้มันก็คือการทำการตลาดรูปแบบหนึ่งนะคะมันก็อาจจะอาจหมิวไม่รู้หมิวใช้คำพูดถูกหรือเปล่านะเรามันก็แบบชาวบ้านเนาะก็อยากจะสื่อสารแบบบ้านๆแบบนี้แหละ นะคะ สงสัยต้องจ้างนักข่าวมาช่วย present ไม่ต้องหรอกค่ะ คือทางรัฐบาลนักการเมืองเขามีศักยภาพอยู่แล้วไม่จำเป็นต้องจ้างมันไม่ใช่ธุระของนักข่าวนักข่าวคือการนำเสนอประเด็นข่าวที่เป็นประโยชน์สาธารณะ นักการเมือง ต้องไม่เข้ามาแบบเหมือนใช้เงินในการจ้างนักข่าวมันจะมีความเกรงใจกันเพราะฉะนั้นเนี่ย คือท่านทำหน้าที่ของท่านไปเราก็ทำหน้าที่ของเราอันไหนที่เราไม่ happy ไม่ชอบเราก็จะได้มาเมาท์มอยกันอย่างเต็มที่ไม่ต้องมาจ้างเรานะคะวันนี้เบื่อหน่ายกับรัฐบาลและนักการเมืองประชาชนไม่เคยได้รับอะไรที่เป็นประโยชน์เลยนะคะจากคุณพัชชาหนึ่งเก้าแปดหนึ่ง คุณ Breaking of New นะคะผมต้องการคนที่เห็นด้วยกับการยกเลิกระงับยับยั้งการทำประชามติโดยมิชอบ คงไม่ได้หรอกค่ะเพราะว่าคือมันก็เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คือถ้าคนส่วนใหญ่ของประเทศ การทำประชามติมันต้องเกิดขึ้นอยู่แล้วเนาะมันมันเคาะออกมาแล้วอะค่ะคือการแก้เพราะในเพราะเพราะศาลรัฐธรรมนูญเป็นคนชี้เองว่าก่อนที่จะทำก่อนที่จะทำรัฐธรรมนูญใหม่ต้องไปทำประชามตินะคะทีนี้เราก็ต้องดูว่าการทำประชามติเนี่ยคนเขาจะรับหรือไม่รับมากกว่ากันก็ต้องเคารพเสียงข้างมากนะคะ คุณสุริยานักการเมืองทำไมกลัวรัฐธรรมนูญฉบับปีหกสิบนะคะ แต่มีประโยคหนึ่งก็คือใช้อำนาจนิติบัญญัติโดยชอบ ประกอบการทำประชามติหมิวกำลังคิดอยู่ว่าเอ๊ะหรือหมิวจะแบบ ตั้งเป้าว่า แบบมีตารางอะว่าเราจะไลฟ์กันไลฟ์กันทุกวันไหนวันไหนวันไหนเช่นหมิวจะไลฟ์ทุกวันศุกร์นะทุกวันศุกร์เราจะมาเจอกันนะหรือขาจรก็แล้วแต่ แล้วก็ถ้าวันไหนมีประเด็นก็ก็มาเจอกันด้วยแต่ทุกวันศุกร์จะเจอกันแน่ๆหมิวไม่รู้ว่าแบบนี้จะดีไหมนะคะ วันนี้ก้าวไกลโกหกอะไรพี่หมิวไประยองเหรอคะพรุ่งนี้หนูมีข่าวขำๆระยองไว้ตายแล้วแอดมิน มีข่าวอะไรเนี่ย ต้องไปกด ติดดาวเพจแล้วจะได้รู้ก่อนคือคือคือการตั้งตั้งวันว่าเราจะมาเจอกันทุกวันศุกร์เนี่ยคือทุกวันศุกร์เราจะเจอกันแต่ว่าจันทร์อังคารพุธพฤหัสเนี่ยถ้ามันมีประเด็นอยู่แบบทุกวันแหละแต่อย่างน้อยคือขาจรหรือว่าขาประจำจะได้รู้ว่าอ๋อถ้าอยากเจอหมิวแน่ๆเนี่ยไหนฉันอยากเจอหน้าเยนี่สักหนึ่งแมตช์วันศุกร์ฉันต้องได้เจอแน่วันอื่นนางมาเป็นขาจรแต่ถ้าวันศุกร์เนี่ยนางมาแน่นอนอะไรอย่างนี้ไม่รู้ว่าดีไหมนะคะ